งาน Water Based เราสามารถทำได้หลากหลายนะ ตัวนี้เป็น Color Design ที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้โชว์เสี้ยนขาวทำบนวีเนียร์โอ๊คความด้านก็คือ matte 100%เลย พื้นผิวสัมผัสเหมือนกับไม้ธรรมชาติเลย ตัวนี้จะเป็น decorate เป็นการทำเฟอร์นิเจอร์ใน interior ในโรงแรมระดับพรีเมียม ตัวนี้เป็นสีโปร่งนะครับ สีโชว์ลายไม้ก็จะเรียกวีเนียร์วอลนัทความโปร่งแสงของมันเนี่ยมันจะมองเห็นลายไม้ เน้นลายไม้ชัดขึ้นมากว่าเดิม ของเราก็สามารถที่จะออกแบบแล้วก็ทำ color match ตามที่ลูกค้าต้องการได้ ความด้านก็มีตั้งแต่ 5% 30% ก็จะอยู่ semi-gloss กับตัว matte เหมือนกัน สีทึบแสงก็จะเป็นการพ่นบนตัว HMR MDF board Color สามารถทำได้หลากหลายตามลูกค้าต้องการ ทีนี้ถ้าเราต้องการเป็นสีเก่าทำให้มันออกเป็นโทนเก่าๆ เราสามารถทำเป็นสีแตกได้ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะมีร่องรอยการแตกการเก่าคล้ายๆกับทำของใหม่ให้มันเป็นของเก่า ให้มันอยู่ประมาณอายุ100 ปีขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับสำหรับงาน renovate นะครับจะมีงานพวก lacquer water based ใช้กับงานพื้น flooring นะฮะเราสามารถที่จะไปลงในหน้างานได้เลย คือขัดแล้วก็ลงเป็น water based ได้เลย อันนี้ใช้ระบบทาเป็นสีที่ใช้แล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร แล้วก็ทนและรอยขีดข่วนได้ดี เป็นงาน water based 100%ครับผม